การออกบวชอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงประทับในปราสาทที่สวยงาม พระองค์มีพระชายาที่รักและโอรสองค์น้อยที่เพิ่งประสูติ แต่ในพระทัยกลับทรงคิดถึงการพ้นทุกข์ คืนหนึ่งหลังงานรื่นเริงทรงเห็นเหล่านางรำนอนหลับอย่างไม่มีสติ ภาพนั้นทำให้พระทัยทรงตัดสินพระทัย ทรงมองพระโอรสองค์น้อยที่บรรทมหลับเป็นครั้งสุดท้าย ทรงเรียกสารถีคู่ใจ ฉันนะ และม้า กันทกะ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดทรงมุ่งหน้าออกจากประตูวัง เมื่อถึงแม่น้ำอโนมาทรงตัดพระกระเสาด้วยพระองค์เอง เจ้าชายสิทธัตถะทรงสละราชสมบัติเพื่อออกบวชแสวงหาสัจธรรม